สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แปด
เนาะอืมใช่เหมือนเราได้มาดู
สนุก
reaction กับน้องอีกทีหนึ่ง
กับน้องๆอีกทีนึงใช่
คอนเสิร์ต
เพราะว่าเราดูไปแล้วรอบนึงใช่
ใช่
ก็มีเอ่อหลายๆโชว์ที่เราแบบว่าอยากเห็นน้อง react เราก็ได้ดู
เออ
<laughs> ชอบความที่แบบเซลกันไปกันมา
เออ
คือตอนเออพี่เฉียจอมล้อเลียนเพื่อนเลยนะตลกมากเลยอะคือตอนเราดูอะเราไม่ได้สังเกตพวกพวกอะไรแบบเล็ก่ๆน้อยๆพวกนี้ใช่ไหม
พี่ชี เออล้อเลียนทุกคนเลย เออ ใช
แต่พอเรามาดูกับน้องๆเราจะเห็นว่ามันมีมุมที่บางคนหลุดบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่เพราะน้องเขารู้ไงว่าจังหวะนั้นเต้นยังไงเหมือนจ๋ายเงี้ยเพื่อนเตะเก้าสิบจ๋ายเตะสี่ห้าเออ
อ่าอ่า เออ
เพื่อนก็มองออกอะไรเงี้ยเนาะ
แล้วก็มีเซลเหยาเชิญแบบว่าทำไมเต้นลายใหญ่ขนาดนั้นเต้นแรงเบอร์นั้น
เออ เออ
แล้วก็มีโบกมือแบบสดใส
ใช่
นายเป็นวัยรุ่นสดใส
เออ
น่ารักมาก แล้วก็มีตอนตักอาหารให้กันด้วยนะตอนเขากินนะเขาเห็น
อืม
เหยาเชิญตักอาหารให้โจเจนนานด้วยน่ารักมากเลย
ใช่ใช่
ใช่ก็โดยรวมก็จะเป็นเหมือนกับน้องๆอ่ะมานั่งกินข้าวด้วยกันเนาะเพราะว่าครบรอบหนึ่งปีเหรอที่เป็นเค้กอ่ะอืม
เนาะน่าจะหนึ่งปีเออหนึ่งปีของวงนี่แหละ
ใช่ก็มาทานอาหารแล้วก็มานั่งดูคอนรีแอคคอนเสิร์ต
ใช่ของตัวเองเนาะเพราะแต่เพราะแต่ละโชว์เนี่ยบางอันน้องไม่ได้ดูไง
กันของตัวเอง ใช่เพราะว่าบางคนเขาจะอยู่ข้างล่างเวทีเขาเปลี่ยน่เสื้อผ้าหรือระหว่างรอขึ้นโชว์อ่ะก็ไม่ได้ดูโชว์เพื่อนแต่ตอนซ้อมอะก็อาจจะเคยเห็นบ้างเนาะ
อืม ใช อืม ใช่ อืม อืมแต่มันไม่ได้เห็นแบบ
ไม่ได้เห็นแบบจริงๆแบบนี้ไง
ใช่เพราะตอนซ้อมเขาอาจจะไม่ได้แสดงสีหน้าอารมณ์อะไรมากขนาดนั้น
ใช่
เนาะเพราะอย่างที่โจเจนานร้องไห้ก็ตอนซ้อมก็ไม่ได้ร้องไห้เนาะ
ขำตอน
<laughs> ตอนเออตอนจะหันมองเหมือนกับ
ตอนจ่ายหันไป ทำไมไม่ร้อง
<laughs> ที่แท้เพื่อนอะร้องไห้เราร้องไม่ไม่ได้ร้องไม่ได้ไง
อ่ามันสะอึกอยู่ในแบบอืมนั่นแหละแล้วก็ตอนเพลงที่เขาอยากจะดูอ่ะแบดกายน่ะ
ใช่เออมันสะอึก อืม อืม เออ
ทุกคนก็ react แบบว่าอืมทำไมนายแพรวพราวแบบนี้เออเขาบอกกันเจีย
อืม เออ เนาะเจเจียเพลวๆเนาะ
เจียใส่แว่นน่ะ
แต่ประธานเนี่ยโอ้โหโคตรหล่อ
โอ้ประธานหล่อมากในเพลงนี้สายตาอะไรคือฆ่าเลยอะฆ่าได้ฆ่า
อืม ใช่
อย่าแบบไม่ว่าคุณจะเป็นเมนใครอะเอออันเนี้ยคือแบบ
เออเออ
จริงๆไม่ว่าเราจะเมนใครก็แล้วแต่อย่าได้แบบเผลอที่จะแบบแน่นอนโดนประธานตกแน่นอน
อืม แกหล่อหล่อจัดๆเลย
หล่อมาก แล้วก็มีอ่านอกจาก รีแอค แล้วก็มีเหมือนกับยังไงล่ะ เหมือนประประมวลเหรอให้เราดูเมื่อกี้
ใช่ประมวลภาพ
ประมวลภาพที่น้องๆผ่านมาเนาะกิจกรรมของของเนี่ยแหละของ
ใช่ อืมซุปอืมซุปเปอร์อืมเปิดเยียนี่แหละ
วาไรตี้นี้ SUPER R1SE ใช่ เหมือนที่เราคุยกันแหละว่าเรายอมรับเนาะ เรายอมรับกลุ่มนี้มากๆเลยอะ บอยแบนด์กลุ่มเนี้ย
ใช่เก่ง
คือเราเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการดูรายการแบบนี้เยอะหรอก
ใช
แต่ว่าแต่บิวอะเยอะกว่าพี่ยินอยู่
่
แต่ว่าสำหรับสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของเราอะนะ
อืม
เรารู้สึก่ว่าอันเนี้ยคือเป็นวงที่ค่อนข้างที่จะเก่ง
ใช ใช่เอาเฉพาะใน
มากๆเจ๋ง
part คนปกติดูนะไม่ใช่แบบคนที่แบบเก่งเต้นเออเต้นเก่งอะไรร้องเก่งอะไรมาดูเนี่ยเราไม่ได้ขนาดนั้นนะนี่คือตามใจที่เราเราสัมผัสได้เออ
advance อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืมความรู้สึกส่วนตัวของเรา เรารู้สึกว่าเขาเป็นวงที่ค่อนข้างครบทั้งสิบเอ็ดคน
ใช่ใช่ใช่
คือแบบในหนึ่งคนน่ะ ไม่ได้ทำเป็นอย่างเดียวหรือสองอย่าง บางคนคือทำเป็นทั้งสามอย่าง
อืม
อย่างอย่างจือกวางเนี่ย
เนาะ
เขาไม่ได้เต้นเป็นอย่างเดียว เขาแบบว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับแบบ advance ได้ทางแบบด้านการเต้นน่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ก็คือเมื่อกี้ที่เราดูโชว์ของจือกวางที่น้องเต้นแล้วก็หมุนท่าหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็มีตีลังกาแบบโหท่าโหดมาก
ตีลังกาเออเออ ใช่ต้องให้เขาอ่ะถ้าท่าแปลกๆอะ
ใช่ คือแบบเราไม่ค่อยเห็นในในวงการแบบเนี้ยของจีนนะเออ
อืม
ก็ยังไม่เคยเห็น แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าวงเนี้ยเป็นวงที่มันมีอะไรที่ว้าวมา
ใช่
มันมัน
เพราะ
มันเป็น มันเป็นอะไรที่โชว์แล้วมันรู้สึกว้าว
ใช่เพราะกว่าจะทำท่านั้นในบางทีต้องมีความกล้าแล้วก็ความเชี่ยวชาญเลยนะ
ต้องเชี่ยวชาญด้วย
ถ้าเอาไปทำเล่นๆเนี่ยโอ้ยเผื่อล้มไปพักเป็นปีมาก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
มันจะได้ safe อืม ใช่ ใช่
อืม
อย่างโจเจิ้นหนานอย่างเงี้ย ในโชว์ที่น้องร้อง part ร้องอ่ะกับกับจายอ่ะ
อืมก็ทำได้ดี
ก็คือทำให้เรารู้รู้สึกว่าน้องอ่ะไม่ได้มีดีแค่แรปอย่างเดียวที่เราเห็นในรายการคือน้องมาใน
ใช่
main แรป
เออ
และเต้นเต้นเก่ง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นพอเรามาดูคอนเสิร์ตเราก็เลยรู้ว่าแต่ละคนอ่ะทำอะไรเป็นบ้าง ซึ่งแต่ละคนอ่ะทำเป็นแทบทุกอย่างเลยร้อง่
ใช
ร้องเพราะพี่หลิวเย่อย่างเงี้ยโอ้โห
เออ
พลังเสียง
เออ
เจ้าเลยอ่ะ เจ้าเลยคือในในคอนเสิร์ตเนี้ยโชว์ได้โชว์พลังเสียงแบบสุดๆเลย
เออ แบบสูงแบบ โอ้โหโน้ตแบบสูงสุดอ่ะ
ขนาดเพื่อนดูเพื่อนยังว้าวเต็งว่าว้าวทำไมไม่เคยดูเหรอ
เออ
เพราะว่ามันไม่ มันไม่ไม่เคยคุ้นนะเข้าใจปะไม่ไม่
เออ ใช่ขนาดจือกวางว่าอื
อืม
มจือกวางขนาดได้เดย์ด้วยกันมาแล้วนะ
ใช่ คือมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่คุ้นแล้วทีอะคือได้ยินทีไรมันก็ว้าวตลอด อันนี้คือแบบเจ๋งจริง
ใช่ หรืออาจตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนทำไมพัฒนาไปแบบเยอะขนาดนี้เออ
ๆมากมากใช่ไหมยิ่งอยู่ยิ่งพัฒนายิ่งแบบยิ่งอยู่ด้วยกัน
ใช่
ยิ่งฝึกซ้อมทุกวันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆแบบ
อืม
คนแบบนี้คือแบบไม่มีการหยุดพัฒนา
ใช่ แล้ววงนี้มีแบบคนแต่งเพลงเป็นตั้งหลายคน
เออ เรารู้สึกแบบ
โจเจิ้นหนานพี่ฉี
โคตรยอมรับเลยวงเนี้ย
เนาะ
คือคนที่เป็นแฟนคลับเขาอะสือเอออะจะรู้สึกภูมิใจขนาดไหน
เจ้าเลยอะไรเงี้ย
ขนาดเราเป็นสือเออที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้รู้จักเขานานเหมือนคนอื่นๆอะเรายังรู้สึกภูมิใจกับน้องๆเขาเลยว่าเขาเก่งแล้วก็ทำให้คนเข้ามาในด้อมเขาได้เรื่อยๆไม่มีแบบถึงจะหมดสัญญาไปหลายปีแล้วตั้งแต่สองพันสิบเก้าเนาะที่เดย์แล้วก็นับมาสองปีก็คือ
อืม ใช่ อืม
สองพันยี่สิบ ใช่ไหม
อืม น่าจะ สองพันยี่สิบ
อ่า ก็คือผ่านไปประมาณสองปีแล้วอะที่ตอนนี้เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ใช่
ก็ยังมีความนิยมอยู่หลายๆช่องยังหยิบรายการเขามาดูมา react กันอยู่
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาไม่มีไม่กระแสไม่ drop อะเหมือนคนคุณภาพเข้าใจปะ
ใช่
เหมือน feel แบบพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอยู่ตลอดกาลแบบคนที่แบบว่าแบบเป็นระดับขั้นเทพอะ
งั้นก็คล้าย ๆ กับอย่างวงไทยก็ ดี ทู บี
เออ ก็คือได้รับความนิยมตลอดกาลอะเนาะไม่มีไม่มีหายไปจากการพูดถึงอะเออเพราะฉะนั้นเขาว่า
เออใช่ๆ ๆ อืม
RIIZE อะก็คือยังไงเป็นวงที่โดนพูดถึงได้ตลอดอะ
เนาะ เพราะ
ใครกลับมาก็ต้องโดนตกกลับมาดู
เพราะคุณภาพสูงอะ
ใช่ใช่อันเนี้ยคือแบบคุณภาพจริงๆ เราเรายอมรับแบบไม่ได้อวยหรืออะไรเลยนะ คืออันเนี้ยพูดตามความรู้สึกที่เราเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่เนาะ
ใช่ๆ โอ้โฮ สุดๆอืม
ภูมิใจกับแฟนๆเขามากเลยอะมีได้ที่แบบที่รักคนแบบเก่งขนาดนี้คนที่เก่งขนาดนี้
ใช่ ถ้าหมดรายการวาไรตีอะไรหมด ก็ต้องไปตามดูผลงานแต่ละคนเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็จะทำทุกๆวาไรตี้ของเขานั่นแหละ ยังไงเราก็อยากจะดู อยากจะแบบ
ใช่ๆ ๆ ๆ
อยากจะติดตามของน้องๆตลอดอ่ะ อืม คนเก่งอยากดู แล้วก็นอกจากจะเก่งแล้วอ่ะ
<chuckles>
เป็นวงที่เวลาเราดูวาไรตี้แล้วเราได้รับเสียงหัวเราะตลอดเลยเนาะ เป็นไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ
เออ
เป็นวงที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความตลกความสนุก
ใช่ ๆ
แล้วก็สอดแทรกความแบบว่าน่ารักอบอุ่นเข้าไปเนาะ แต่ละคนก็จะมีมุมอบอุ่นน่ารักของแต่ละคน
อืม ใช่แต่ละคนก็มีเสน่ห์ของแต่ละคนนั่นแหละเนาะ
ใช่ ใช่ใช่น่ารักมากนะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ โอ้ยเหมือนเราจะโดนตกแบบ
เออ
เต็มแบบลุกลุกขึ้นมาจากหลุมไม่ได้แล้ว ตกลงไปแล้วอ่ะในในหลุมไลท์อ่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<chuckles>
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปของวงไลท์ด้วยนะคะ แล้วก็
ครับผม
น่าจะมีรายการเร็วๆนี้ที่หลายๆคนรอคอยเนาะ
วี อาร์
Blessing
อืม
ที่จะมีน้องๆวงไลท์นะคะเรากำลัง่ไล่เรียงทำตามไทม์ไลน์เพื่อที่จะหลบ
ใช
spoil นะคะเพราะฉะนั้นร่อก่อนนะคะ
ใช
ทำแน่นอนรายการนี้ทุกคนเรียกร้องมาเยอะนะคะ
อืม ใช่ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ